เป็นไงดูงวดว่าหันเป็นไง
เอาทางบนทางล่างเด้
ปาดโท
นี่เด้หลักฐาน
โอ้
โอ้อันนี้ตั้งแต่
21เนาะแต่
21
ก่อนเนาะ
เออ
โอ้
เนาะ
อืม
นี่ล่ะ
โค้งสุดท้าย
ครับ อันนี้โค้งสุดท้าย
ปาดโทปาดโท
อันนี้จะเป็นต่องวดเนาะ
เพิ่นมาเขียนไว้ให้
ครับอันละแอดมินบัดนี้ FC
พ่อเพชรครับ
ที่ติดตาม
พ่อเพชรไก่ย่างพี่น้อง
เพชรไก่ย่างย่างซองครับ
เป็นไงคือห้าฟ้าปีน
เออ
คือมาสายแท้ละเมิน
เออ
มาสาย
เป็นไง
ครับมาสายแท้เกือบบ่ได้กินไก่เนี่ย
โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวตะเล็บไว้หาไฟ
กินกับบ่อิ่มมื้อนี้
เพราะมื้อหน้ายังเอาไหมมาสายก็เป็นที่ตัว
เออ
แซ่บบ่
โอ้ย
บ่อิ่มนี่แล้วก็บอกบ่ได้แล้วว่าแซ่บบ่แซ่บเนาะ
ไปเรียกกระถือขายของก็ดี
เออ
เพราะหาแต่โฆษณาได้พุ่นไอ้
เจ้อ
เออ
ทางโลก FC ทางหุ่นมาตลอดเลย
โอ้
มื้อนี้หมดตะเวนอีหลีเนาะมื้อนี้
เออ
โอ้
ทางวันพอเป็นวันสุด
มา
มาซอยซื้อ
มาซาหานาทีนี่บ่ได้กินฮอดข้าว
ลูกค้า บัดที่นี่มามื้อนี้อยากได้หยัง
เอา
เมาเลขแล้วเนาะ
เมาเลข ผมบ่ได้บอกเลข
FC ว่ามาตามให้แน่พ่อเพชรนั่น
บอกความฝันให้ฟังซิ
เออ เราต้องความฝันให้ฟัง
ความฝันให้ฟัง
แต่ว่ามันบอกเลขที่เห็นดอกก็เมาเลขกันแล้ว
โอ้ ทั้งบนทั้งล่าง เฉพาะ FC เขียวละแหม่ ไปตามให้แน่ว่าซั่นเด้พี่น้องเดี๋ยวไหนสิมิดสิมีแถวว่าซั่น
เอามาฮอดมาถึงแล้วก็สิฝากข่าวดีถึง FC
ครับ
ที่เพิ่นรอคอยเนาะ
ครับผม
เออ มันก็จะเป็นชุดต่องวดเนาะ
ครับผม
ฝันต่องวด
อ้าว พี่น้องฟังดี
เพิ่นมาบอกเลยเด้อ ฟังดีๆเด้อ
ๆ หือ
เพิ่นมาบอกแล้ว เพิ่นมาเขียนบอก เพิ่นมาเขียนเป็นตัวเลขบอกคือเก่า
เอา คือจัง 21 นั่นตัวนี้
แม่น เพิ่นเขียน โอ้ เขียนตัวเลขบอก
ครับ
แต่ว่ามันสิมีตัวเลขอยู่ห้าหกตัวพุ้นเด้
เอา รางวัลที่หนึ่งแล้วล่ะ
หกตัวพอดี
รางวัลที่หนึ่งแล้วล่ะ
รางวัลที่หนึ่ง จับใส่เอาเด้อ
เอา ผมบ่ได้บอกเรียงกันบ่ครับ
บอก อ๋อ มันสิเป็นสองบรรทัด
โอ้
บรรทัดบน บรรทัดบนจะเป็น 1 6
ครับ
บรรทัดล่างเป็น 3 0
โอ้
ข้างบนต่อจาก 6 มันจะเป็นเลข 9
ครับ
ตรงกลางจะเป็นเลข 7 เนาะ
น้องสิบ่ให้เขียน
จังหวะ
ท่าน
นะแม่นเป็นซี่
มันเป็นไง เขียนไว้แล้วบ่
คือลืมตัวละเนาะ
ที่
มึงสิบ่เขียนให้ไหม
นี่
ว้าย
เขียนไว้อยู่มันยันลืม
มุนอุ้ยปุ้ยไปแล้วสิเฮ็ดจังได๋
16
โอ้ ลืมตัวละ ลืม
9307 เด้
เออ แม่นอีหลีอยู่
มันปาน
มันบ่คือกัน
ฮะ
มันต้องห่างกว่ากัน
เอา ต้องให้
แม่น
ผู้ว่านั่นแหละ ผู้เพิ่นเขียนไว้เพิ่นสิจำไว้ตัวเนาะ
ให้เราเป็นผู้เขียนเนาะ
สตัว
เออ เฮามาเขียนจังไดบัดนี้
ผู้เพิ่นวางตำแหน่งให้มันถูกต้องตัว
อ้าว
มา มันเขียนให้
โอ้ เพิ่นมาเขียนให้แล้ว
แม่น เพิ่นเขียนให้ เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเข้าพรรษา
โอ้
งวดสุดท้ายเด้อ ไผสิเอาก็เอา ว่าซั่น
งวดนี้สุดท้ายเด้อครับ เอฟซี ครับผม
โอ้ สั่งลาก่อนเข้าพรรษา
พระเจ้าสิซื้อก็ซื้อว่าซั่น
โอ้
รวม
สิเอาก็ฟ้าวเอา
สิบ่ได้มาบอกอีกก็ได้ว่าทำไม
โอ้ บ่ได้ไปจำศีลพี่น้อง เอาเพิ่นมาบอกหลายงวดแล้วเด้อ เนาะ ภูมิเพิ่นก็ได้ ป๊าดโธ่พี่น้อง จื่อได้ปานนั้นติ
เฮาลุกขึ้นมาก็ฟ้าวเขียนไว้
เออ
ป๊าดโธ่
ลืม ลืม
มันจะเป็น
อืม
กันไว้จักหน่อยคือเลข 9 เพิ่นว่า
โอ้ โอ้ 6 กับ 9 นี่
6 กับหลัง
เออ 6 กับหลัง
6 กับหลัง
ลืมตัวละเนาะ โอ้
แม่นบ่
เออ
อ้าว นี่จังซี่
เออ นี่เพิ่นวางหมากไว้จังซี่พี่น้อง
จับใส่เอาเอง
เพิ่นว่า 7 ให้อยู่กลาง
แม่น
โอ้
7 อยู่ตรงกลาง
ครับ
16 30 7 อยู่กลาง
เออ
เอาไปเที่ยวเองเด้อ
เออ
เที่ยวเอง
วางกัน เอา โอ้ อัน 9 นี่คือแทนเลข 6 ก็คือ 9 กับ 6 มันตัวเดียวกัน
พอครับ อันนี้ตัวแปรมาจาก 6 ก็คือ
เออ
ถ้าเพิ่นแปลให้ไว้ 6 กับ 9
นี่ครับ โอ้ เอฟซีครับ
ครับ
โอ้
เพิ่นมาเขียนให้ตัวนี้แม่นบ่พ่อเพชร
แม่นครับ
บาดนี้เพิ่นย้ำบ่ว่า 7 นี่ให้อยู่ไสกันแน่
7 กันอยู่กลางแม่นบ่ บ่แล้วเพิ่นบ่ได้บอกว่าจังไดเด้
เจ้
บอกเพิ่นเขียนให้แล้ว มันมีแต่บอกว่า เอา สิอันได้เข้าพรรษาเลยเด้อ เพิ่นว่า
เป็นได้เบิด
เขียนให้ยามใดก็บ่มีคนได้ บ่มีคนเอา มีแต่คนโง่ๆ
เออ บัดนี้เขียนให้จังซี่เด้อบัดนี้
ฮะ
สิได้บ่บัดนี้
เออ เขียนจังซี่
เบิ่งดีๆเด้อครับ เอฟซีครับผม 7 อยู่กลางนี้เป็นได้คือ 7 เอ้ย 176 แล้วก็ 370 7 อยู่กลาง
โอ้ โยงจังซี่ติ
เออ หรืออาจจะเป็น
โอ้
จังซี่ได้
173 หรือ 670 เป็นได้เบิด หรืออาจจะเป็น
ได้คือกัน
673 ก็ได้ 170 ก็ได้นะครับเนาะ
มันก็ไป
มันอยู่กลาง
มันไปได้เบิดเด้ หั่น
1719 ก็ 179 379 ยังก็ว่าไปครับ
อ๋อ แต่ว่าตำแหน่ง 30 นี่ตรงกัน
มันแม่นเพิ่นบอกวิ่ง 7 บ่
หัวจักแล้ว
เออ 7 หลักร้อยบ่เนาะ
7 คืออยู่ครึ่งนะ
เพิ่นว่า 7 อยู่กลางว่าติ
ถ้าเป็นเลขสองตัวเนาะ
ที่ 7 บ่
บ่แปดหรอก เอฟซีเบิ่งเอาเองหลาย เอฟซีเบิ่งเอาเอง
แต่ว่าตำแหน่ง
ผู้เพิ่นมีโชค 30 เพิ่นสิได้ดอก
ครับ เอาเขียนแล้วก็ไปจับใส่เอาเนาะ
ครับ
ให้เอฟซีเพิ่นจับใส่เอา เอาเอฟซีครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ บ่ได้ตัดให้ คลิปแรกตัดให้อยู่ คือเป็นตัวนี้
ครับ เอาลงเด้
ฮะ
เอาลงเด้
ฮะ
บ่
เพิ่นว่า
เอาเขียนให้เพิ่นจักคู่นี่เป็นหยัง
ฮะ
เขียนให้เพิ่นจักคู่นี่
เขียนยังไง
เขียนนั่นตัดให้แล้ว ตัดให้เพิ่นจักคู่เนี่ย พ่อเพชรมักตัวไหนในใจ
จ้ะ มัน อันนี้คือมันบ่แม่นเลขผมเขียนขึ้นเนาะ
เพิ่น
มันเป็นเลขที่เพิ่นเขียนให้ในฝันแหม
เออ
เลขผู้เฒ่าหัวหงอกเขียนให้ในฝัน เพิ่นเคยมาบอกดูๆ
เออ
เดี๋ยวก่อนเพิ่นก็มาเขียนให้ เห็นบ่
ครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็มาเขียนให้จังซี่ แต่ว่าสิไปเข้าพรรษาแล้วเด้อ ว่าจังซี่ ที่นี่คันว่าโตมักกัน ผมบ่ทันได้ว่าดอก เพราะว่ามันต้องไปนอนฝันซะก่อน
เออ ฝัน
ฝันเมื่อคืนมันก็จำบ่ได้ซะดา
โอ้
เสียดายอยู่ เออ
คือว่ามาเขียนให้ว่าสามตัวพุ่น มีบ่อยู่ในนี่
แม่น
มีบ่อยู่ในนี่ สามตัว
มันบอกว่าได้เดียวสา
นะ แน่
เอาอยู่นี่ก็
ที่ว่าจำบ่ได้อยู่นี่
มันจำบ่ได้
เออ
ถ้าจำได้บอกแล้วบ่แพงดอก
ห้วย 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 ห้วย
ถ้าจำได้บ่
ผิดสังเกตแล้วเด้นี่
เออ เป็นผิดสังเกตมาดิ
เบอร์เนาะ
เอาตามนี้เราไปเสี่ยงเบิ่งซะก่อน
ไปพิจารณา
เออ เอาเลขนี่ไปเสี่ยงเบิ่งซะก่อนเด้อ
ไม่เสี่ยงตัวใดล่ะพ่อเพชร เอาคู่ใดไปเสี่ยงเขียนมึงดู เอาคู่ใดไปเสี่ยงเขียนมึงดู เสี่ยงเอาคู่ใดไปเสี่ยง
จัก
เอ้า แม่บ้านว่าจังได เห็นไป
เสี่ยงเสี่ยงเบิ่งเด้อ
วิเคราะห์ยัง
มันเสี่ยงมันหลายตัวพุ่น มันฝันบ่เข้าดิ คันเสี่ยงหลายตัว
บ่
เออ มันต้องเสี่ยงสองตัว
เอาไปเสี่ยงสองตัวสามตัว
เออ สองตัวสามตัว บ่ เอาเขียนให้ดูสิ เอาคู่ใดให้ไปเสี่ยง
ก็นี่เด้
ฮะ
176 179 ไปนี่
176 179
หนึ่ง ก็แม่นเบิดเบิด
เออ
เลขแม่
เออ
อาญาอยู่ บ่เห็นติ เขาก็บอกว่านี่บนนี่ล่างนะ ยังบอกอยู่
เออ
โอ้ โอ้ อันนั้นเป็นบน อันนี้เป็นล่าง
เออ บ่เห็นติ
โอ้ คู่บนคู่ล่างอยู่นะ
นั่นดิ
เอาหลุดออกมาแล้วครับ เอฟซีครับผม
เออ
เออ มันเป็น
บนนี่ล่าง เห็น
คู่บนคู่ล่าง แต่ว่าเอา 7 ไว้กลางซื่อๆ
โอ้
เอาพิจารณาเอาเอง ผู้เพิ่นมีดวง เพิ่นมีโชค เพิ่นสิได้ดอก เพิ่นสิ
เพิ่นสิจับได้ถืกดอกว่าติ
แม่น เพิ่นมีเส้น เพิ่นจับถืกดอก เห็นบ่ล่ะ
ที่จริงแล้วมันก็เป็นคู่บนคู่ล่างก็เด้อเนาะ แต่ว่ามี 7 อยู่กลางซื่อ
ข้างบนมีฮอดสามตัว
เออ มีฮอดสามตัวเนี่ย 169
เอา เดี๋ยวสิบอกดอกอัน ให้ฝันคักๆ ซะก่อน มันบ่ทันได้ชัดเจน แต่ตัวนี้คือเพิ่นเขียนให้หลายโพด ผมว่า จักสิตีไปแนวใด
เออ
ครับผม
แม่นบ่ ผู้ใดมักตัวใดก็จับใส่เอาโลด
เอฟซีครับ สิมางวดนี้บอกคือหกกับบ่ฮู้เนาะ คันเป็นเลข 30 ก็อยู่ในรถเพิ่นอีกละ
อยู่ในรถ
แนวมันบ่แม่นเลขคำนวณเนาะ มันบ่แม่นเลขเฮา เฮาอ่านนี่ขึ้นมาเนาะ
เออ เฮาบ่ได้ฝันว่าสิ
1661 ก็ออกตลอด เลข
อยู่ในรถน่ะ
แม่น
เนาะ
3003 ก็ออกตลอด 6006 ก็ออกตลอด
ครับผม
31 ก็ออกตลอด เลขอยู่ในรถเด้นี่
แม่น บางหนึ่งก็ออกอยู่คันนี่
เออ
อัน 213 ก่อนก็ 3113 ออกอยู่คัน
โอ้
เลขหมานแท้ๆ ครับ เอฟซีครับผม
แต่ว่าเมื่อคืนวาน เมื่อคืนก่อนว่า หลังจากที่ผมเอาเลขนี้ออกธูปแล้วผมปล่อยแล้ว คือฝันว่าคนมากินเลี้ยงเต็มเลยเด้
โอ้
แล้วก็เลย คือสิไปจำพรรษานี่เขาลงขาว
โอ้ ใส่ชุดขาวเลย
ใส่ชุดขาว
มากินเจบ่เหรอ
แม่ออกมาหลายหลาย
โอ้
พวกผู้หญิงน่ะ เพิ่นมากินข้าวในงานนั่นล่ะ
ครับผม
แต่เพิ่นว่าเลขมันเข้านะ
โอ้
ตัวใด
ว่าแม่นตัวที่เฮ็ดไว้ 176 กับ 370 นี่บ่
ที่ออกเจ้าก่อน
เออ
มันสิเป็น 176 มันบ่
ครับ
แล้วก็ไอ้ 370 เนาะ
เออ
จังซี่คือ
โอ้ นั่นครับ
คือมันสิมาจังซี่ตามตอน อันเฮาตีมาสิบ่ จังซี่เห็นบ่ นี่มันสิมาจั่งซี้ก็ได้เด้
แม่น
แม่นบ่ล่ะ มันสิมาจั่งซี้ก็ได้นี่ แม่นบ่
แต่ว่าตัว
นี่ก็ได้เด้
ตัวปล่อยตั้งแต่คลิปแรกออกไปปุ๊บนี่มันมีแต่ 176 379 แล้วก็เอา 179 กันไว้
แม่น
ครับ เอฟซีครับผม เอา
อันนี้คือเลขสามตัวเนาะ
พ่อเพชรเพิ่นหลุดออกมาเด้อครับเด้อ เอฟซีครับผม เพิ่นบ่ได้
เอาไปเสี่ยงเบิ่งซะก่อน เอาไป
บ่ได้บอกเลขนะครับ แต่เพิ่นหลุดออกมาให้แล้ว
เออ
โชคร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับเด้อ เอฟซีครับผม
เอาจนได้เนาะ เอาไปเสี่ยงดวงเบิ่ง
เสี่ยงดวงเนาะ ครับผม
เสี่ยงดวงโชคๆ มันๆ สู่ผู้สู่คน
ครับผม
เด้อ เอาแล้วแล้วเนาะ
ครับผม
ได้ตัวเลขแล้วเนาะ
ครับ
ครับ ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณแนวทางพ่อเพชรครับผม สวัสดีครับ
ครับ